มันขอตอนเช้าขอมา 30,000 พอตกไปถึงหลังเที่ยงนิดเดียวขออีก 30,000
โอ้ เอาไปไหนวันละ 60,000
มึงมีพอที่จะให้ แสดงว่าโยมร่ำรวยมากที่จะให้เมียวันละ 60,000 ไม่มันขอแต่มันนี้แต่กูไม่มีจะให้ แล้วนึกว่าโยมให้ แต่วิธีฆ่าเมียนั้นเรารู้มาแล้ว เรารู้มาแล้ววิธีฆ่าเมียฆ่าเมียให้ตายจะไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว ช่วยจดให้อาตมาสักหน่อยนะ วิธีฆ่าเมียฆ่ายังไงกูก็อยากจะรู้วิธีฆ่าเมียฆ่าแบบไหน
กูก็อยากได้ตำรานี้เพราะว่ามันหนักใจเหลือเกิน ช่วยแนะหน่อยที่คุณโส
มึงพยายามหาเงินในช่วงนี้หาเงินให้มันถือวันละ100,000 200,000แล้วรับรองไม่เกิน10 วัน
ทำไมโจรตีตาย
หลังจากนั้นจะซื้อสร้อยคอไปแขวนวันละ 3-4 เส้น แขวนทั้งสร้อยคอแขวนทั้งเลสมือ ใส่ทั้งแหวนให้ครบทุกนิ้วไม่เกิน3 วัน ทำไมโจรตีตาย พยายามเลยไปไหนจะไปไหนไอ้ไปแต่เครื่องบิน อย่าให้นั่งรถอย่างเด็ดขาดไอ้ไปแต่เครื่องบินไปกลับไปกลับกรุงเทพบ้านเราวันหนึ่ง 7-8 เที่ยว ทำไม
ที่เราต้องไปกับเครื่องบิน
ไม่กี่วันเครื่องบินก็ตกเลตาย แล้วเราจะไปติดคุกทำไม แต่ทีนี้ปลาไหนเดียว วิธีแต่ว่าได้ตรวจสอบมันทำยังไงหรือโยมบอกวิธีที่ตรวจสอบให้อาตมามั่งดิบ้านเราไม่ค่อยตายกันแล้ว เดี๋ยวนี้แต่จนทำไมนี้จ้ะแล้วผมในไอ้จนดักยาตาย ทำยาตาย ทำยาตายวาง แล้วว่าตายเป็นโบ ให้แมวก็ไม่รอด เอาแต่ตรงลานมิวสิกก็ไม่เหลือคุยบอกเสีย ต่อไอ้ไหนห้างเชิดก็ไม่ได้อยู่ มันทำยาตาย แล้วยาตายมันมีอะไรกันอาตมาจะไปเอาสมุดปากกามาจดไม่ต้องจำมันนี่ บอกวิธีบ้างอาตมาจะได้วางยามันตายกันก็จะได้ตรวจสอบ ถึงไหนๆมันก็จะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว ทีนี้เราไม่บาป แต่เราฆ่ามัน ตอนนี้ แล้วตนจำไม่ได้นะ ตนเอาต้านไม้ปลามา สักสามก้อน ต้านไม้ปลา สามก้อนเอามาสามก้อนสี่ก้อนไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ตายแล้วที่ก้อน หลังจากนั้น แล้วก็ เอาต้านไม้ปลามาแล้วเอาต้านไม้เม็ดมากันเอาไม้เม็ดไม้เม็ดที่เขากินดอกมันเหรอ ไม่ใช่กินดอกมันก็กินเห็ดมัน กินดอกเม็ดก็เมาตายนี่ เอาเห็ดเม็ดมาไม่ต้องเอาเห็ดเม็ดมาเอาแต่ไม้มาเป่าตานสักสามก้อน เอาไม้มาเป่าตานสักสามก้อน เดี๋ยวถึงเสร็จแล้วเจ็ดมูลยานให้กาทอกสักสามถอด เอายาวกว่านั้นไม่ได้ไม่ตาย เอาเจ็ดหมุนยันมาสามต้นกาทอก แล้วหลังจากนั้นแล้วก็เอาลูกปลาอ่อนมาสามหน่วยต้องเป็นเปล่าน้ำโอ้ไม่สามปีเป็นโลกนะ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอมสามปีเป็นลูกเอาสามลูก ถ้าสี่ลูกไม่ตาย แล้วทีนี้ก็ไปเอาไอ้นู้มาแล้ว เอาโลกม่วง ต้องเอาโลกม่วงมาตั้งจิบชาดิตเอามาชาดิตละสามหน่วย สี่ลูกไม่ได้สี่ลูกไม่ตาย เอามะม่วงแก่มะม่วงอ่อนหรือมะม่วงสุกเอาลูกสุกมอมมาเลยเอาตั้งแก่เคี้ยวเสวยน้ำดอกไม้เอามาเม็ด ม่วงออกรองออกแดดเอามามัดเลยเอาไอ้จบจิบชนิดเอามาอย่างละสามหน่วย เอาอย่างละ3 ลูก แล้วอะไรอีกล่ะทีนี้เหล้าขาวมา3 ขวด เป็นเหล้าแดงไม่ได้ไม่ได้ถ้าเหล้าแดงไม่ตาย เอาเหล้าขาวอย่างเดียวเหล้าขาวอย่างเดียว3 ขวด โอ้หลายอย่างนะจำไม่หมดนะ หันไปย่ำจำไม่ได้ แล้วทีนี้เหลือจินสุดท้ายแล้ว เหลือจินสุดท้ายแล้ว เอาอะไรตรงนี้เอาคว้านมาเล่มหนึ่งถึงหลับไปก้มก้าวริบเลย อ๋อเอามาขวานเครื่องยาไม่จ่ายเอาขวานนั้นมาเชียงอ๋อ ก็เร็วเร็ว ทราบว่ากูว่ามันไม่ตรงใช่ไอ้นู้เร็วนี่ บัวมันตายกับกว้านนั้นไอ้เชียงนะ อ่ะ แล้วนู้ใจมาใจละไอ้น้อย นั่นกูนับไอ้นู้กูบอกไอ้นู้ อย่าโยปื้อกินปื้อกันแล้ว